ค่อยถ่ายแล้วแหละ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวบอยคนเก่าคนเดิมพี่น้อง เพิ่มเติม ต้มแซ่บผ้าขี้ริ้วต้มแซ่บ อิหยังก็ห้างเพิงบ่ นะครับคันแท่หน้าผ้าขี้ริ้วนะเอาง่ายๆนะครับผมใส่ข้าวสวยพี่น้อง โมเน้นเขามาเนี่ย อยากสดร้อนๆมาพี่น้องมาทั้งไกลทั้งไกลพีเอฟซีทุกคนนะครับผมฟังไทยฟังข้าวต่างประเทศนะครับผมมาแซ่บๆกับบ่าวบอยครับก่อนจะไปหนามาดังครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยซอยจุนะครับผม สดร้อนๆน้ำกันครับผมผักกับผักแกมมาแบบนี้แหละมา จวด อืม เหนียวดีแท้ อืมแค่ข้าวสวย กินยังไง มันเข้ากันบ่ล่ะ ต้มแซ่บ อืม แซ่บเหนียวดี <laughs> อืม เหนียว อืมปุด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 ดีครับ ต้มใส่ขาอ่อน อ่า มาเร็วไปเร็วพี่น้องเลย สุดยอด